ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็เข้ามาปลูกหอมนะคะ เพราะว่าตากับยายเขาปลูกแล้วทีนี้ร่องแปลงเหลือแม่ไหมก็เลยมาปลูกนะคะ พอดีเลยแม่ไหมยังไม่มีพื้นที่ในการปลูกหัวหอมนะคะ แล้วก็จะต้องปลูกผักด้วยนะคะ เอาไว้กินภายในครัวเรือนค่ะ ก็ได้ปลูกผักนิดนึงนะคะ นี่ตาเขาก็มารดน้ำให้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรอค่ะ รอ ไม่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมแล้วก็ผักนะคะ เจริญเติบโตขึ้นมาค่ะ ปีนี้ปลูกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแวะไปดูหอยขมสักหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ โหน้ำแห้งเลยนะคะ แม่ไหมไม่ค่อยอ่าได้แวะมาดูเขาสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ยังมีลูกหอยอยู่นะคะ ในนี้ เดี๋ยวแม่ไหมว่าจะเก็บลูกหอยนะคะ เอาไปไว้ในกะละมังที่เราเลี้ยงลูกหอยโดยเฉพาะนะคะ มาถึงกะละมังที่เลี้ยงลูกหอยแล้วนะคะ ลูกหอยก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ยังเติบโตขึ้นทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออากาศหนาวนะคะ เขาก็จะมุดลงไปอยู่ด้านล่างๆนะคะ นี่นะคะ ตัวเริ่มโตแล้วนะคะ ปกติแม่ไหมก็จะเอาเฉพาะลูกหอยนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ มาปล่อยในกะละมังนี้ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว จริงๆก็เพิ่งจะลองแยกเฉพาะลูกหอยมาเลี้ยงดู เพราะเราก็อยากรู้ว่าเลี้ยงแล้วเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ เลี้ยงเฉพาะลูกหอย ปกติไม่ได้ไม่ได้แยกนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะ ทีนี้ก็เลยเก็บลูกหอยน่ะมาลงไว้กะละมัง เฉพาะลูกหอยต่างหาก เขาก็อยู่ได้นะคะ เพราะว่าในกะละมังนี้แม่ไหมก็พยายามทำให้มีอาหารที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด น้ำในกะละมังนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มีแต่ว่าน้ำเขาจะลดลง แล้วเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปให้เขาเท่านั้น เพราะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้คือน้ำแห้งเร็วมาก ที่น้ำไม่ค่อยเน่า เพราะว่าแม่ไหมไม่ค่อยได้ให้อาหารที่แบบว่าเออมีเช่นอาหารปลาดุกอย่างเงี้ยแม่แม่ไหมไม่ได้ให้นะคะ เพราะว่าอาหารปลาดุกเนี่ยเขาจะมีคราบไขมัน เวลาให้อ่ะ จะต้องให้ปริมาณน้อยๆนะคะ น้ำถึงจะอ่าไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่ แต่ถ้าให้เยอะเนี่ยรับรองเลยนะคะว่าได้เปลี่ยนน้ำเร็วแน่นอน แม่ไหมให้เขากินอาหารแบบธรรมชาตินี้ละค่ะ กินใบไผ่บ้างนะคะ ที่ร่วงลงไป กินตะไคร่น้ำนะคะ มันก็จะหา อะไรไปให้เขาเกาะนะคะ เป็นไม้นะคะ เป็นกระเบื้องเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ แช่อยู่ในน้ำก็จะเกิดตะไคร่น้ำขึ้นมาเองนะคะ อาหารที่ให้ก็นานๆจะส่วนมากอาหารที่ให้ก็จะเป็นรำหยาบบ้างนะคะแล้วก็เป็นอาหารปลาซากุระ อย่างนี้นะคะอาหารปลาซากุระเนี่ยก็คือดีมากๆเลยให้ไปแล้วคือน้ำไม่เน่าเลยนะคะน้ำยังใสอยู่นี่ก็คือนานมากๆแล้วที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ